สปอตไลท์ทางการเมืองวันนี้ส่องมาที่ประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะการรายงานไม่เฉพาะแต่สื่อไทยค่ะ สื่อต่างชาติให้ความสำคัญกับการโหวตเพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งที่สองท่ามกลางการจับตามองถึงคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่แทนที่จะได้ลุ้นถึงความเป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าวันนี้กลายเป็นวันกล่าวอำลาของคุณพิธาต่อที่ประชุมรัฐสภาค่ะ
ผมคิดว่าประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับและถ้าเกิดประชาชนชนะมาได้แล้วครึ่งทางเหลืออีกครึ่งทางถึงแม้ว่าผมจะยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แต่ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกคน ช่วยกันดูแลประชาชนต่อไปครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณคุณ
เสียงปรบมือโดยสมาชิกรัฐสภาหลังจากการบอกลานะคะ
พิธามากครับ
จากนั้นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เดินออกไปพร้อมกับโบกมือลาสมาชิกรัฐสภาค่ะ
ครับขอบคุณจริงๆครับคุณพิธาครับที่
พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีกล่าวอำลาต่อที่ประชุมรัฐสภา
ให้ความ เคารพ ต่อกติกาของสภาครับ
หลังจากมีคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เมื่อมี คำวินิจฉัยของศาลมาถึงสภาท่านก็
คำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ให้ ได้เคารพ ในกติกาของสภาคือ ไม่ขอ ปฏิบัติหน้าที่
ความเป็นสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
ในสภา นี้จนกว่า คำสั่งวินิจฉัย จะเปลี่ยนแปลงไปครับนะครับ
กรณีปมการถือหุ้น ไอ ทีวี
ขอบคุณมากครับท่านก็ได้ทำหน้าที่
หลังจากนั้นการประชุมรัฐสภาเดินหน้าต่อไปเพื่อตีความข้อบังคับรัฐสภาข้อที่
เป็นสมาชิก ของสภานี้โดยตลอดมาครับ
สี่สิบเอ็ด เรื่องการเสนอชื่อนายพิธาเพื่อให้พิจารณาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ถือเป็นญัตติที่ตกไปแล้วนำมาพิจารณาหรือไม่
ขณะนี้ ได้มี
หรือเสนอชื่อพิธาซ้ำไม่ได้ที่ประชุมรัฐสภามีมติเสียงข้างมากว่าเป็นการเสนอญัตติซ้ำฉะนั้นจึงเสนอชื่อพิธา
มีท่านใด
เพื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไม่ได้
ที่ต้องการแสดงตนแล้วก็ ยังมีข้อ
ผลการประชุมรัฐสภาในวันนี้เท่ากับการปิดเส้นทางสู่ความเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของ
ยังมีข้อขัดข้องครับ ผมสามแปดหกสมเจตแสงเจริญรัตน์ครับจังหวัดเลยครับ
ผมคิดว่า
นายพิธาไปแล้ว สื่อต่างชาติติดตามรายงานการประชุมนะคะ มาดูพาดหัวข่าวของสำนักสื่อต่างๆกันค่ะ Channel News Asia พาดหัวว่าความพยายามเป็นนายกรัฐมนตรีของพิธานักการเมืองสายปฏิรูปต้องเผชิญแรงต้านจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม รอยเตอร์สพาดหัวว่าความวุ่นวายในไทยหลังจากคู่แข่งทางการเมืองปิดกั้นคนที่ชนะการเลือกตั้งนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี The Guardian พาดหัวว่าศาลในไทยสั่งหัวหน้าพรรคก้าวไกลยุติการปฏิบัติหน้าที่ในรัฐสภาก่อนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ขณะที่นิเคอิเอเชียพาดหัวว่าศาลไทยสั่งพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สส กรณีถือหุ้นสื่อ การตัดสินใจครั้งนี้เท่ากับอุปสรรคต่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลในวันที่รัฐสภาเปิดการประชุมเพื่อลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี